ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่เขื่อนห้วยขนานมอนนะคะ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีนะคะ ท่านผู้ชมฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ เนี่ยนะคะบรรยากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ท่านผู้ชมอากาศกำลังดีนะคะ เนี่ยนะคะน้ำก็ขึ้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่งตกเมื่อเช้านี้เองนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ บรรยากาศนะคะ ก็วิวสวยงามมากๆนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็มาตามตัวเลขของน้องไอรินกับคุณยายพญาบึ้งไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่าไปหาที่บ้านนะคะไม่เจอค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณยายก็หนีมาเที่ยวที่เขื่อนนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ บรรยากาศนะคะ คุณยายก็มาทำสวนอยู่ที่เขื่อนนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ กระท่อมของคุณยายนะคะ วันนี้ก็จะตามเลขของน้องไอรินกับคุณยายนะคะ ค่ะก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับ น้องไอรินนะคะ กับคุณยายน้องนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็ตามถึงที่เลยนะคะ เพื่อเลขเด็ดไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่าน้องไอรินก็เคยบอกคุณยายถูกนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ บรรยากาศ สดๆณตอนนี้นะคะก็ ธรรมชาติดีมากๆนะคะ โอ้ยน้องไอรินเป็นไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยาไอรินเก่งจังเลย
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ คุณยาย
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณยายน้องไอรินเนาะซึ่งเป็นหลานของคุณยายพญาบึ้งนะคะ หลานของคุณยาย คุณยายพญาบึ้งก็เป็นทวดเนาะ
เป็นทวด
ทวด จะเอสวัสดี FC ยายก่อนเด้อ
ไหนสวัสดีสวัสดีค่ะก่อนไหนสวัสดีค่ะสวยก่อนทางช่องโทรศัพท์
สวัสดีค่ะ โอ้จะมาแย่งโทรศัพท์ยาย
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้ยไอรีน ไอรีน
นะ
เป็นยังไงบ้างเนาะคุณพี่งวดที่ผ่านมา โชคดีไหมคะ
ไม่ถูกงวดที่ผ่านมา
ไม่ ไม่ถูกเนาะ
จ้า
เพราะว่าเอดก็ซื้อตามน้องเหมือนกันเนาะน้อง
ซื้อตามแต่ไม่ถูก
อ๋อค่ะค่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรื่องตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
จ้า
ไม่ว่ากันค่ะคุณพี่เนาะ
จ้า
<laughs> เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคนั่นแหละเนาะ
ก็อยากให้มันถูกเลยเนาะมันไม่ถูกนะ จ้า
น้องไอรินโอ้ยเป็นไรคะเป็นไรคะ
ฝึกนะ
จะเออย่าดื้อสิคะเดี๋ยวยายถ่ายรูปสวยๆให้เนาะสวยไหมอีเอ้ยสวยสวยประงอกกับว่า
อ๋อสวย ถ้าสวยต้องยิ้มหวานก่อนไหนยิ้มหวานก่อน
สวย
ยิ้มหวานก่อนโอ้
เออเป็นยังไงคุณยายงวดนี้เขาบอกตัวเลขไหมคะงวดนี้
จ้าเจ๊ บอกอยู่แต่3-4ไม่รู้มันเข้าไหมเนาะ
อ๋อเขาบอกวันไหนเนาะ
มันบอกหลายวันแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นไรคะคุณโอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไม่เอา โอ้โอ้โอ้คุณยายจะกินมะม่วงแล้ว น้องไอรินโอ้โอ้โอ้ตกนะคะ เออเดี๋ยวให้คุณยายปอกให้เร็วให้คุณยายปอกให้เร็ว
มาจ้าโปกให้มา เออจ้าโปกให้มาจ้าโปกให้เออ
ให้คุณยายปอกให้เนาะ
ไหนบอกเลขยายโอนก่อนดิเลขอะไร
บอกเลขยายก่อนเร็วบอกเลข FC ยายก่อนเนาะ
เลขออกอะไร
ขอโชคขอลาภหน่อยนะคะจมกระนมเชฟ
โอ้ขนมเชฟ
<laughs> เอไอรีนไหนไหนไอรีน
ไหนไหนนี่ยายทายก่อนเออตี
เออเลี่ยงจ้ะ
ใส่ใส่ใส่เอาใส่ใส่ไป
ใส่ใส่ใส่หมวกร้อนเนาะ น้องไอรินเนาะ
ใส่จ้าใส่
ใส่เอ้คุณยายเขาบอกตอนไหนเนาะเลขน้อง
บอกหลายวันเลยเนาะ
แล้วเขาบอกว่ายังไงคะ
จามจี
อ๋อ
บอกชัดมากแต่ไม่รู้มันเข้าไม่เข้าเนาะ
อ๋อ
ซื้อเหมือนกันเลยเนี่ย
<laughs> อยู่ๆก็พูดออกมาเองว่า
ซื้อ
34
34ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อ๋อซื้อลอตเตอรี่กี่ใบเนาะ
ใบเดียว
อ๋อใบเดียวก็6 ล้านเนาะน้องไอรินเนาะ
คือ 334แล้วก็443
อ๋อ
มันได้มาเนาะมันได้44334ซื้อกลับกัน
ค่ะ ก็ให้เม็ดเดียวเนาะก็น่าลุ้นนั่นแหละเพราะว่าตัวเลขของน้องไม่เยอะเนาะ
จ้า
เลขของน้องไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ให้ ถูกไหมคะไอริน
ไหนถูกไหม
ถูกไหมคะ
ถูกไหมลูกฮะ
ถูกไหมคะ
แน่ถูกไหมไอรินอาจารย์ถูกเบอร์ไหมจ้าถูกเบอร์ไหมคะ
จะถูกเบอร์ไหม
อุ้มไม่ติดเลย
<laughs>
เจ๊
ไอรินจะเอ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 
เจ๊หน่อยเด็ก
อยากได้ชุดสวยบอกยายหน่อยเร็ว
ไอรินจ้าถูกเบอร์ไหมไม่เจ้าเจ้า โอ้ยกูรับกาวกาวเอเจ้าไทยเจ๊ไม่จ้าติงอันนี้ไง
อ๋อ อ๋อ คือตอน
ติงอัน
งวดที่ออก99เขาก็บอกเนาะบอกแต่ว่างวดที่บอกไม่ออกมาออกงวดถัดมาเนาะ
น้อย น้อย
อ๋องั้นเราก็อย่าลืมไอ้ตัวเก่าเลยคุณยายเนาะคุณพี่เนาะ
ไม่ลืมไอ้33ก็ซื้ออยู่
เพราะว่าเลขของน้องงวดก่อนให้33เม็ดเดียวเนาะ
มันตัวเดียว
งวดนี้ให้34เม็ดเดียว 3334นะคะก็ให้แค่2ตัว2ชุดนะคะก็ตามตัวเก่าเนาะตัวเก่าคือ 33เนาะ
สี่สามสี่ ตัวเก่า 33 33ตัวเก่า
อะไรคะ ไอ้นี่อะไรไอ้นี่ <laughs> เออโดนกล้องยาย
ดูกล้องยายดูกล้องยาย
ไหนไหนบอกให้ยายหน่อยเร็วคนสวยเร็วน้องไอรีนเดี๋ยวจะได้เป็นนางเอกหน้าปกแล้ว
ถามสิ ยายโอถูกเบอร์ไหม
<laughs> ยายถูกไหม
ฮะ อุ้ย
โอ้อะไรโต
เจ้า
ถูก ยายถูกไหม ฮะไอริน โอ้ยดีจังเลยไอรินไปรื้อกระเป๋าเสื้อผ้าแล้ว
โอ้ของจับ
ไอริน
สัมภาระ
เออ <laughs> จะเอจะเอจะเอ
สัมภาระไอริน เอามา ใส่ตรงนี้เอาให้ยายดูด้วยเอา
อืม
โอ้โห
โอ้อู้ไหนได้อะไรได้อะไร
โอ้ โหไหน
ได้อะไร เขาเคยบอกถูกกี่งวดแล้วเนาะ
ไอ้ 99 กับสี่โบตามตรงเนอะ
อ๋อ
99 สองรอบเลยเด้อนะ
อ๋อ เขาบอก 99 สองรอบ แล้วก็ออก
รอบก่อนนู้นออก 99 เหมือนกัน ไอ้ที่ช่วงออก 99 นะ
อ๋อ
ถูก 20 บาทบ่ หรือ 40 บาท
เขาก็บอกถูกเนาะ แต่ว่าไอ้ 99 ไอ้
เลขล่างตามนั้น
อ๋อ จะใส่เสื้อแล้ว <laughs> ตุยตุยปะอา <laughs> ตุยตุย ตุยตุยปะอาเด้อ จะเอ FC ยายก่อนเด้อ จะเอ จะเอ
นะ
จะเอ ชอบเล่น ชอบเล่นนี่เนาะ
อารมณ์เสีย
ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับตัวเลขของน้องไอรินในงวดนี้นะคะ งวดนี้ให้ 34 เม็ดเดียวนะคะ แล้วก็งวดก่อนตาม 33 เม็ดเดียวเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะคุณพี่เนาะแค่สองตัวสองชุดเนาะ
จ้ะ อยากตามเลขเก่าอยู่เหมือนกันเลยเนี่ย ถ้าไม่ตามเดี๋ยวมันออก
ใช่ ถ้างวดไหนเราไม่ตามมันจะออก
ขึ้นเนาะ
ใช่เนาะ มันก็แปลกเนาะ เวลาเราซื้อมันไม่ออก เวลาเราไม่ตามมันออก แต่งวดนี้ก็จะลองดูอีกเนาะ
ลองดูสักสามสี่งวดเหมือนกันเลย
อ๋อ โอ้ เป็นไร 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 โอ้ จะใส่เสื้อ จะใส่เสื้อ อ่ะ ใส่ไป ใส่ไป จะเอ ให้ FC ยายถูกหน่อยนะคะ อ่ะ เร็ว จะได้รูปสวยๆ ใส่หน้าปกเร็ว โอ้ จะเอ จะเอ
ลูกตาลูกนายนะ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูอีกครั้งนะคะ สำหรับตัวเลขน้องไอรินนะคะ ให้โชคคุณยายถูกมางวดสองงวดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
งวดนี้จะเป็นงวดที่ 3 เนาะ
งวด
ไม่ใช่ ใช่ไหมเนาะ
เปลี่ยนงวดสองงวด อ๋อ ไอ้งวด ถูกหนึ่งงวด อ่ะ งวดไปพุ้นจับรางวัล หับนางเตรารางวัลอ่ะ เองรางวัลที่ 1
อ๋อ เกือบจะเข้ารางวัลที่ 1
มันกลับเนี่ย อ่ะ 504 405
อ๋อ แต่ว่าตัวเลขสลับที่กัน คือเขาหยิบลอตเตอรี่ให้คุณยายใช่ไหมคะ โอ้
งวดนี้ไม่ได้หยิบ นู่นไปหยิบให้บ้านอะไรบ่ในงวดนี้เนี่ย
เฉียดไปเฉียดมานะคะ เกือบจะได้ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 แล้วนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขก็สลับที่กันเนาะ เพราะว่าน้องเป็นคนหยิบลอตเตอรี่ให้คุณยายเนาะ โอ้ย ไอริน ลอตเตอรี่ใกล้จะแตกแล้ว
540 เลย
อ๋อ เสียดายเนาะ น่าจะให้แตกเนาะ
เกือบจะถูกรางวัลที่ 1 แล้วเนี่ย
อ๋อ
ถูกอะไรเนี่ย
โอ้ ใส่เสื้อเองเป็นเหรอ <laughs> กินสวย เอ้ย ใส่เสื้อเป็นเว้ย คนสวย เอ้ย คนสวย FC ยายถูกไหมคะ
FC ยายถูกไหม
ให้ FC ยายถูกเนาะ ถูกไหม
ถูกไหมคะ
โอ้ เลข 3 เลข 3 ก็ว่าเลข 3 ก็แปลว่าเลข 3 ก็ 34 เนาะ ไอรินเนาะ
สามอะไรลูก
สามอะไรคะ
ไหน
โอ้ ไปรื้อเสื้อผ้า
เจ๊บอกไปปรับปรับเนี่ย
คือไม่ต้องถามหรอกเนาะคุณยาย อยู่ๆ เขาจะพูดเองเนาะ
พูดเอง
ไอ้ที่เขาให้ 34 ก็พูดเองใช่ไหมคะ อ๋อ
พูดเอง มันตัวหนึ่ง
ไอ้ 33 ก็พูดเอง ทีนี้เราก็เอามาเสี่ยงโชคดูเนาะ เผื่อว่าเขาจะให้เนาะ
นั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ไอรินให้ยายถูกนะคะ ให้ FC ถูกนะคะ
ไอรินให้ยายถูกเนาะ โอ้ย ขอบ
โอ้ เจเจเตอร์
โอ้ย เจนะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่อวยพรให้ FC หน่อยค่ะพี่
จ้า สาธุเนี่ย ตายายเว้ย ในเลขไอรินนี่ก็ ออย FC คันละออง channel ออยត្រូវទាំងអស់គ្នាเด้อ ออยไปចេញ
ยายซีมันบ้านเถอะ
อุ้ย ล้าง <laughs> ยอมเตาถนัด
เออ ยายตะนางก็ได้เด้
ขอให้ FC ทุกคนลองซื้อดูนะจ๊ะ มี 33 กับ 34 สองตัวนี่แหละ
เลขน้องไอรินเนาะ
เลขน้องไอริน
ค่ะ
ขอให้ออกงวดนี้เนาะ
จ้า
จ้ะ เอาแค่นี้แหละเนอะ แจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้แอดก็ขอบคุณคุณพี่มากๆ นะคะ
ขอให้ ที่ให้ถูกกันทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ ที่ใจดีแบ่งปันตัวเลขแนวทางของน้องไอรินให้ FC ทุกท่านมาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่างวดนี้เลขของน้องจะเข้า
จะแตกเนาะ
จะแตกนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ไปกับน้องไอรินนะคะ สาธุค่ะ
จ้า
วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เอ็มจีเลยเต้นี่นะ